เอาลงเลย ผ่านแล้ว เออทำมันขึ้นนี่ก็โอเคแล้ว
เพื่อนแก้วใด บ่งามเต้าความดีที่ตัวน้องมีให้อายนั้นมันงามล้ำบ่มีเพชร ลอยไพรินจินดาคำแต่เมื่อมีทำน้ำน้อง ก็สุขใจ ฉัน เชื่อว่าเธอ ยังคงรัก
สองห้องหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรตัวสีเหลืองครับ เทสผ่านเรียบร้อยครับพี่น้อง สองห้องตัวนี้ร้อยยี่สิบเซนตัวสีเหลืองถอดหางครับพี่น้อง เทสผ่านเรียบร้อยครับ สองห้องหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตร ตัวสีเหลืองครับ สีเหลืองต่อทางนะครับพี่น้อง ดูไปใช้ต่อ เดี๋ยวจะเบิ่งเข้าครับเบิ่งต้นเข้าพี่น้อง
อยู่เทิงพ้นนะครับพี่ป๊อก
นี่ครับทีมงานได้ขึ้นตัวหนึ่งครับตัวสีแดงครับ เทสผ่านเรียบร้อยครับพี่น้อง ว่าวสองห้องหนึ่งร้อยเซนติเมตรตัวสีแดง ถอดหางครับลองถอดหางพี่น้อง อีกตัวหนึ่งเป็นตัวสีเหลืองครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นร้อยยี่สิบเซนติเมตร ตัวสีเหลืองครับ ถอดหางครับ อีกตัวหนึ่งเป็นจุฬาขนาดร้อยเซนตัวสีแดงครับ นี่ครับทีมงาน สายจวด อันนี้ลองสอดหางครับพี่น้อง ตัวสีแดง สนุกว่าได้ลั่นด้วยตึงขึ้นบ่
คัดก่อน
คือว่าเคียงขึ้นอีก
เก่งแล้วก็ถือ
เดี๋ยวต้องใส่หางเพราะเจ้าสร้างใส่หางตัวนี้
ตัวไหน
โอ้ตัวสีแดงก็เจอดีตัวสีแดง ลมแห้งครับพี่น้อง
ธนูมันกบกบตัวนี้แม่นธนูตัวนี้ดาวม้วนหรือยังนี่
ว่า ตัวสีแดงสีเหลืองนี่วะ
ตัวสีเหลืองอ่ะดาวม้วนหรือยังนี่ นูมันกบ ว้ายผูกน้ำกันบ่ไปจุ่มกันเลยเนาะ
โอ้ลมแห้งพี่น้อง
กูแพง
ว่าว่าตายกันหมด
กำลัง
โอ้ลมดีพี่น้องวันนี้ ตัวนั้นใส่หางเลย ตัวนี้ใส่หาง
ไปหาทดสอบก่อนบอกดูว่า
โอ้ถอดลงกันเลย นี่ครับเทียดผ่านเรียบร้อยครับ
เขาคือน้อย เขามันนั่งอยู่ เขามันนั่ง วางไว้ตั้งไว้มันเป็นไร
จะปีแข็งกันนี่
พวกแข็งแบบเขามันนั่ง
เออมันของกันมาเนี่ย
บอบอว่าแมน ลมมันเหมือนนะ ปล่อยปล่อยเสือกอีก โอ้วาวนกไม่ใส่หางนั่น
นี่ครับบาวนกกับมี่ครับไปน้อง ทางไหนเนาะทีมนั้น
ปล่อยดู เขามัน
นี่ครับพี่น้อง พันกันวะนะ
พันดอก แค่เนาะ พัน
โอ้ตัว
รอไง
เดี๋ยวเราถอยไปอีกถอยไปอีกสิพันกัน
ฟังแย่ลำไปไหน
นี่นี่นี่
ต้นไม้ ฮะ ต้นไม้
ล้มถึงเมดแล้วเนี่ย
เอาลงมา
คือบองอันนั้นเดี๋ยวจะเอาตัวใหญ่ลง เขตผ่านเรียบร้อยครับว่าวสองห้องหนึ่งร้อยเซนตัวสีน้ำเงินครับ ไปทางจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ล่มมาไปในช่วงแล้วมัน ครับพี่น้องบรรยากาศวิ่งว่าววันที่ สิบเจ็ดเดือนมีนาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ เอาว่าวตัวใหม่มาลองครับพี่น้องนี่ครับ ว่าวตัวหนึ่งสองห้องร้อยเซน ไปทางจังหวัดอุบลราชธานีครับ ครับตัวหนึ่งสองห้องร้อยยี่สิบเซนลายชาติ ตัวหนึ่งเป็นสองห้องร้อยยี่สิบเซนลายชาติหางสีม่วงครับ ส่วนตัวหนึ่งเป็นการลาดครับกำลังจะลง การลาดร้อยสามสิบเซนครับ ตัวหนึ่งเป็นจุฬา ร้อยเซนตัวสีแดงครับ นิ่งกิฟได้พี่น้องสองของร้อยเซน อ๋อสองห้องร้อยยี่สิบเซนถอดทางครับ ตัวสีเหลืองครับ เร่งคลิปเลยพี่น้อง ตัวนึงเป็นสองห้องร้อยเส้นตัวสีน้ำเงินครับ ตัวหนึ่งสองห้อง ร้อยยี่สิบเซนครับไล่ธงชาติ ปลายทางขอนแก่นครับ ลมแห้งครับพี่น้องตัวนี้ลงมาที่สิบเจ็ดเดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ้าลงครับเจ็ดพันร้อยครับ พี่น้องชาวบ้าน เรียกความว่าสุนทรอีสานครับ ชาวบ้าน ห้อง ห้องร้อยเซนติเมตรตัวสีแดง บ้าน ไหนก็
ไม่แล้ว เงาเลยมือนี่เงาแดด
เอาแล้ว เจ็ดขาดเรียบร้อยครับก็สองห้องร้อยยี่สิบเซนติเมตร ลายธงชาติปลายทางจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้อง เจ็ดผ่านเรียบร้อยครับสองห้องร้อยเซนตัวสีแดงครับ เจ็ดผ่านเรียบร้อยครับว่าวสองห้องหนึ่งร้อยเซนติเมตรตัวสีแดงครับ ล่มล่มขึ้นสูงแล้วตัว ล่มขึ้นไปสูงแล้ว
รถมีอยู่มันหนักเสือก ยี่ห้อบ่ ลองแล้ว นั่นลองไปแหวกแล้ว อะ ได้ก่อน เอาอย่างนี้ เออ ของเรามันกินลมหนักก่อน ของเราของเรามันกินลมหนักผมหมด กินลมเบาได้
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
เออ
ลงเลย เอาลงอ่ะ
ดังดีอยู่ดัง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  ของเจ้า หลอดขึ้นมาไว้กว่า
ถึงมือดีวะ นี่ครับ ตัวสีแดงครับ
ก็สูงไปว่าเราก็เห็นไปเองคนนี้ดังดีกว่าของเจ้าเด้ ดังดีปะ เกิดดีปะ
ผ่านออกไปครับว่าวสองห้องหนึ่งร้อยเซนติเมตรตัวสีแดงครับตัวสีน้ำเงินครับ
สีเหมือนนะสัตว์ดี
แต่ตัวมันอยู่สูงกว่า
เรียงเงา
<laughs>
ตั้ง
รู้ดังมาเนี่ย
ดัง
โอ้อยู่แล้ววะ
ลมมัน ลมมันค่อย
โอ้โหได้ยิน
ดังแต่
ล่มล่มล่มอะไรตัวนี้
ลมมันหมุนเหรอ
ล่มจุดกันล่มนะ
มันเป็นสันลมสันนี่มันสิค่อย
ถือว่ามันพุ่งมาเลย ต่อหางมัน
หางยาวโคตร แต่มันก็งาม
แบบนึงหางเงาเป็นงาม ถอดหางกันถอดมาเลย สวยงามครับหางเงานะ หางกันไฟแล้วจะงาม
ไหวบ่ขึ้นแล้วตัวน้อย <laughs>
ตัวตัวใหญ่ไหม ล่มล่มมันมีอะไรไหม
แต่ลมมาพอดีเนี่ยขึ้น
ว่าแล้ว
ครับครับครับ
<laughs>
แผลเหี้ย เอาเออ ว้าเดี๋ยว